สวัสดีครับ คลิปนี้มีพระเครื่องทางเหนือมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ พระอริยสงฆ์ลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ เหรียญนี้จะออกที่เชียงรายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ รับประกันแท้ทันหลวงพ่อนะนะครับ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับ เนื้อทองแดงสภาพพอสวยนะครับ นี่เดิมๆดีนะครับ หลวงพ่อเกษมนั่งเต็มองค์สง่างามนะนะครับเห็นไหมลักษณะผิวพรรณแบบนี้ได้เดิมนะครับ พิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ สายหลวงพ่อเกษมนะครับ ก็เป็นพระย่อยราคาเบาๆนะที่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ข้างล่างก็ มีฟอนต์กำกับนะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หลายเส้นฟอนต์แบบนี้คมชัดนะครับ นี่พาบ้านพาหิ้งสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังก็มีอักขระนามะพะทะนะครับ แล้วก็กำกับชัดเจนนะครับ งานผูกพันธสีมาวัดถ้ำผาจรุยจังหวัดเชียงราย สิบเก้า พฤษภาคม สามสิบสอง นะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ราคารวมส่งนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง